นี่แค่เริ่มทำเทือกทำนานะ ครับ แทกร่องก่อน มีปลาแล้ว <laughs> จับปลา ปลาหมอ ปลาดุกด้วยนะ นี่ ได้ปลาดุกด้วย โอ้ เขามาอยู่ในร่อง ร่องน้ำจะทำนา คงเสือกขึ้นมาล่ะ เพราะน้ำมันมีไปทั่ว น้ำมีไปทั่ว เขาก็ขึ้นมาจากคลองมั่ง เพราะตรงโน้นเป็นคลอง นู่น ที่ถนนเนี่ยเป็นคลองมีท่อน้ำลง แล้วตรงนี้เขาก็มีสระเก่า นู่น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  เห็นตวงแล้ว เดี๋ยวไปจับปลาก่อน นู่นนู่นนู่น ช่อนเนาะ จับปลาก่อนพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตัวนี้ไว้ก่อน จับปลากัน จับปลากัน ตักไปไหนแล้ว โอ้ ตรงนี้น้ำลึกซะแล้วอ่ะ <laughs> น้ำลึก หายไปไหนแล้วไม่รู้ เขาลงน้ำลึกไปซะแล้วอ่ะ ปลาช่อน ปลาช่อนจับไม่ทัน เขาแทก แทก แทกมา <laughs> มีหมอ